สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามบ่ายครับผม โอ้โห งานนี้เจ้า Hitachi ZX 5G ครับ ย้ายมาขุดใกล้ๆ เจ้าพายุแล้ว น่าจะเอาล็อกนี้ครับ ที่เหลือนี่ ตอนนี้เรากำลังเติมน้ำมันกันอยู่ ทานข้าวเที่ยงเสร็จเมื่อกี้ครับ ส้มตำไก่ย่าง โอ้โห อร่อยมาก เลยใส่ไปเลย เดี๋ยว ติดเครื่องก่อน อึ๊บ ฮึบ มาดูว่าน้ำมัน จะขึ้นกี่ขีดครับ เอ้ยอันนี้ยังไม่หายเลยนี่ ไอเสียงดังนี่ไหม <laughs> อีก ฮะ ใส่อีกใส่อีก ใส่อีกใส่อีก นู่ บอกให้ใส่อีก มันพอเฉยเลยอเล็กซ์จวดนี่ โอ้ร้อนร้อนร้อนเปิดเอหน่อย เดี๋ยวเอารถกระบะก่อนครับ โอ้ เอ๊ะ ไฮลิกรั่วตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ดังอะไรนี่ โอ้เสียงเครื่องไหม เดินหอบดีมากเลย เฮ้ยทำไมมันเดินหอบอย่างงี้วะ
ชัวร์
ฮะ ใช่ไหม ปั๊มแห้งดีมากเลยครับดูอ่ะ เดี๋ยวผมมารถกระบะออกก่อน เติมให้หมดเลย ถือว่าประหยัดอยู่เลยเนาะ เนาะ ประหยัดไหม ถือว่าประหยัดอยู่นะ
ถ้าทำไม่อ่อนโยนเลย
ไม่ มันหย่อนอยู่
ไอ้เนี่ยมันแตกตรง
พอ
อะไรพอ
เต็มแล้วป่ะ
เบาเบา
เร็ว
เบา
ยังไม่เต็มหรอก
ฟ้องมันโดน
ฟองมันหมดแล้ว
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ไอ้นั่นแตกเนี่ย
ฮะ
ท่อไอเสีย
แตกตรงไหน
ไอ้ตรงคอควายอ่ะ
บ่ คอควายติดเครื่องนะ
ใช่ เทียบกับเครื่อง
เอา เดี๋ยวขยับรถออกก่อน มาดูกันว่ามันจะสะดุดอีกไหมอาจารย์ออดว่าน้ำมันตันครับตรงไส้ไก่ เอา มาดูมาดู สูสีกันไหมนี่ โอ้ Hitachi นี่ดูตูดนี่ทรงตูดใหญ่ครับ ตูดทรงใหญ่มาก กำลังทำทางอยู่ครับ ปูทางให้10 ล้ออยู่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะวิ่งไหวไปเนาะทางใหม่เนาะ จะรอดไปเนาะวันนี้ เออ เสียงมันคือดังดีเถอะวะอาจารย์ออด ก็เหลือเนี่ยครับเหลือแค่นี้ครับ ดินที่เหลือ มาแล้วไอ้หลง เล็กเต็มกี่แกลลอน สอง บ่ เต็มไปเลย น้ำมันมีเยอะ จะรอดไหมนี่ ฮึบ โอ้ย้ายมาขุดใกล้ๆกันอย่างนี้ไม่ค่อยเหงาเลยครับ เมื่อวานผมได้ไปลองขับHitachi ZX 5G ดูนะครับ โอ้เร็วมากครับ control เบามากเลย ถือว่าขับดีเลยทีเดียวครับ เร็วกว่า Mark Five นะครับ ลองดูแล้วเบาวิวเลย แต่ Mark Five นี่ถ้าระบบครบนี่ ก็เร็วเหมือนกันนะครับ แต่เจ้าพายุนี่ต้อง เช็ค solenoid อีก โอ้โห ลูกผีใหญ่มากเลยฮิตาชิ ไป เร่งงานกันหน่อย จัดออดตักดินแห้งโรยก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ดีกว่า จะได้เห็นทั้งสองคันเนาะ เห็นไหมนี่เห็นสองคันไหมนี่ ฮึบ ก็ดูไปแล้วก็พอๆกันนะครับ ตักพอๆกัน ความเร็ว ไม่หนีกันหรอก แดดร้อนมากเลยครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาไปดู10 ล้อมันขึ้นตรงนั้นไหวไหม อันนี้เที่ยวแรกเลยนะครับของการทำทางใหม่ มาดูว่าหลงจะขึ้นไหวไหม ใส่อีกจาน มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วจะรอดไหมจะรอดไหม ประเดิมเที่ยวแรก ว้า เฮ้ย เฮ้ย อู้ เอาเอา โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้มันเหยียบ กด DL ป่ะ หรือว่ากดสโลวะ เรื่องปีนโบต้องยกให้เขาครับไอ้หลง โอ้สบายสบายเลย ตายสิไม่มียุบเลยอ่ะ มี ที่ปากบ่อเลยครับ ปากอ่าวเลย นี่เขาเรียกว่าปากอ่าวเยอะ เมื่อกี้ถอยช้าๆมันถอยเร็วเลยไหม นี่จานออดหมุนรอบตัวเลยทีนี้ เสียเวลาหน่อยเลยครับ โอ้เสียงเทอร์โบไหม พึ่ม สภาพยังถือว่าโอเคเลยรถคันนี้ สภาพนี้ให้ราคาเท่าไหร่ครับ เอา ถอยจากข้างบนเลย เอ้ยคันหนึ่งหายไปไหนวะ ปกติมี2คันนะ10 ล้อ นี่ เอ้ยคันนี้มันมาใหม่นี่หว่า ใช่คันเดียวกันไหมที่มีปลายเฟสตัวนู้นนะ เฟส3อ่ะ ดูป้ายทะเบียนภาษาเขมรซะด้วย <laughs> สับเข้าไปแล้ว เอานนท์มาทำไมนี่ โอ้ใส่มาเติมน้ำมันครับ เหลือกี่ถังล่ะ เหลืออยู่3 ถัง เอากี่ถังนนท์
ครับ
สองป่ะ
อันเดียวก็ได้ครับ
อันเดียว วิ่งอันนี้หมดน้ำมันกี่พันแล้ว
น่าจะประมาณ 3,000 กว่า
3,000 ได้หลายเที่ยวเลยมั้ง
18แล้วครับ
โอ้
200 กว่า
200 กว่า ไม่น้องนนท์ได้200 กว่าเที่ยวแล้ว ระยะนี้500น่าจะได้2 วันนะเนี่ย เฮ้ยน้ำดันหรือเปล่านี่ น้ำดันหรือว่าเติมเกินนี่
ครับ
น้ำอ่ะ เติมเกินบ่
ไม่เกินมันก็มันเขย่าแล้วมันก็
อ๋อมันเขย่า500ได้อยู่แม่ง2 วันนี่ นั่นไม่ต้องเติมแล้วนั่นน่ะลงไปเลย เติมเมื่อวานเอง2 ถังอ่ะ <laughs> เห็นน้ำมันไม่ได้เลยเจ้านี่นี่ เห็นน้ำมันแล้วโอ้ย ขอน้ำมันแน่ลูกพี่ ลูกพี่มีน้ำมันบ่ <laughs> อู้อากาศร้อนมากเลยครับแดดเปรี้ยงเลยอ่ะ จานออดอุ้มมาไหม เอารอดไหมรอดไหมเอา ฮึบ โอ้ ไปดิเสยวะ เหลือเยอะไหมในรถอ่ะ
ก็ไม่ถึงครึ่งถัง
ไม่ถึงครึ่งถัง พรุ่งนี้น่าจะไม่ต้องเติมใช่ไหม วิ่งได้อยู่นี่ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ เดี๋ยวผมไปหาร่มอยู่ก่อนโอ้แดดร้อนมากเลย สวัสดีครับ